สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับสโมสรนะครับฟุตบอลไทยของเราก็คือหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนื่องจากคดีพลิกนะ สรุปความง่ายๆสั้นๆฟังกันเข้าใจก็คือ อมีนักเตะนะคนหนึ่งนะที่ ไปอยู่สโมสรอื่นนะครับแล้วก็เคยนะครับเขาเคยมาอยู่กับหนองบัวพิชยะระยะสั้นๆมีสัญญากันแล้วก็เขาเองเนี่ยก็ บอกว่าทางครอบครัวมีปัญหานะครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับยกเลิกสัญญาที่ซึ่งหนองบัวเองเนี่ยก็พยายามที่จะ เข้าใจนะครับเรื่องนี้ด้วยคุณธรรมของเราเนี่ยเราก็ให้ยกเลิกสัญญาไป แต่นักเตะคนนี้เนี่ยคิดไม่ซื่อนะไปอยู่สโมสรอื่นโดยที่มีเอกสารบางบางเอกสารที่ติด มานะครับจากการทำสัญญาหนองบัวแล้วก็มาฟ้องร้องหนองบัวพิชยะว่าทำการยกเลิกสัญญาโดย นะครับไม่ยุติธรรมฟ้องร้องต่อฟีฟ่านะ นะครับขอเรียกร้อง ค่าเสียหายเรื่องนี้กับหนองบัว ซึ่งมันเป็นการฉ้อฉลในสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุดในวงการฟุตบอล แต่ว่าฟีฟ่าก็ยังมีความเป็นธรรมนะครับธำรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมขอแสดงความยินดีกับหนองบัวพิชยะด้วย เพราะปีที่แล้วถ้าจำจำได้นะผมเคยนำเสนอเรื่องหนองบัวเกี่ยวกับการพัฒนาเยาวชนภายในของเราว่า สโมสรนะอย่างหนองบัวพิชยะนี่คือสโมสร ที่เป็นสโมสรเล็กแต่มีความตั้งใจดีมากๆนะในการพัฒนาเยาวชนเรา และการชนะคดีครั้งนี้ฟีฟ่าบอกว่าเป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องในการที่นักเตะท่านคนนั้นนะจะมาฟ้องร้องทางหนองบัวเนี่ยสรุปใจความง่ายๆแบบนี้แหละครับว่ามันเป็นการฉ้อฉลนะเป็นการกระทำของมิจฉาชีพ ในวงการฟุตบอลนะครับ ตรงนั้นนะครับความยุติธรรมความถูกต้องกลับมาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับหนองบัวพิชยาด้วยผมไม่อ่านข่าวนะผมพูดแบบนี้แหละให้ท่านเข้าใจเลย นะครับภายในสามนาทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหนองบัวพิชยะ นี่เองครับ ฟีฟ่าก็ยังมีความเที่ยงธรรมให้เราเห็นอยู่นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะมีทีม ข่าวคราวนะครับนะครับจากวงในนะบอกว่าตอนนี้มีทีมจากย่านอาหรับนะแทบจะทั้งอาหรับเลย นะครับทั้งหมดแปดทีมนะ แย่งกันนะครับ มีความหวังว่าจะมาเล่นคิงคัพกับเรานะหลังจากที่มีข่าวเรื่องอิรักเนี่ยจะถอนตัวแต่อิรักก็ยิกยิกยักยักครับก็บอกว่าดูท่าทีก่อนนะครับไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร นะครับโดยทีมในโซนอาหรับนะครับที่เตรียมตัวในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกในรอบสี่เนี่ยมาแน่ก็ได้แก่ซาอุดิอาระเบียกาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิรักและโอมานเนี่ยสี่ทีมเนี่ยห้าทีมเนี่ย จะต้องมีเข้ามาด้วยแน่ๆนะครับทั้งหมดห้าทีมในรอบสี่คัดเลือกเนี่ยฟุตบอลโลกเนี่ย แล้วก็รวมไปถึงนะครับบางทีมที่เข้าไปฟุตบอลโลกแล้วนะในโซนอาหรับมีทั้งหมดสามทีมอย่างอุซเบย์นะครับจอร์แดนอิหร่านเนี่ยสามทีมนี่ไปบอลโลกแล้ว ก็มีท่าทีว่าอยากจะมาเล่นคิงคัพเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงมีทั้งหมดแปดทีมครับซาอุดิอาระเบียกาตาร์ ยู เอ อี อิรักโอมานอิหร่านอุซเบย์จอร์แดนแทบจะยกอาหรับมาทั้งทวีป นะครับซึ่งคาดการณ์ว่านะจะมีทีมจากอาหรับมาร่วม ในทัวร์นาเมนต์ ของภายในของเราคือ King Cup เนี่ยครั้งที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ย น่าจะมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งหรือสองทีมนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเราจะได้เห็นฟุตบอลชั้นเยี่ยมที่จะมานะ แล้วก็ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการจัดครั้งที่ห้าสิบเอ็ดระหว่างวันที่หนึ่งถึงเก้ากันยายนซึ่งจะมีการประกาศทีมเข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งในเดือนกรกฎาคมคือเดือนหน้านะ รวมถึงจังหวัดที่ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยตอนนี้มีอยู่สองจังหวัดก็คือกาญจนบุรีและสงขลาครับ นี่แหละครับเป็นความเคลื่อนไหวของทัวร์นาเมนต์สำคัญของเราก็คือ King Cup นะ ครั้งนี้เนี่ยอาจจะได้เจอทีมชั้นนำจากอาหรับก็ได้ ผมก็พูดตลอดมาครับว่า King Cup นี่แหละเป็นช่วงเวลาสำคัญนะ ถ้าเราจะทำอะไรเราก็รีบทำ นะครับตอนนี้นะผมอาจจะพูดในสิ่งที่ นะครับเป็นสิ่งที่ใหม่มากนะผมต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ใหม่มากมันอาจจะไปขัดแย้งกับวิธีคิดของแฟนบอลไทยและคนในวงการฟุตบอลไทย หลายประเด็นซึ่งมันเป็นความคิดอยู่คนละมิติ นะครับซึ่งมิติที่ผมกำลังพูดนี่คือมิติมุ่งสู่บอลโลกครับ เราทำได้แน่นอนด้วยการดึงนักเตะไทยในยุโรปเข้ามาในสควอตทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับทีมชาติญี่ปุ่นนะที่เขาดึงนักเตะจากยุโรปมาเข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีม เพื่อจะเกิดประสิทธิภาพในการแข่งขันทันที ซึ่งญี่ปุ่นเขาเตรียมตัวนะครับชุดแรกกลุ่มมินามิโนะคูโบะนะครับมิโตมะกลุ่มนี้นะเป็นกลุ่มอายุยี่สิบกว่าถึงสามสิบปีเนี่ยเขาเตรียมไว้แล้ว นะครับเขาดึงมาทั้งหมดสิบเก้าคนครับจากลีกยุโรปนะครับจากลีกอาหรับเขามี และเขาใช้นักเตะในเจเจลีกหนึ่งของเขาเนี่ย นะครับเพียง สามถึงสี่ คนเท่านั้น ซึ่งในสี่คนเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูไปแล้วสอง สรุปแล้วนะมีนักเตะจริงๆที่อยู่ในสนามที่ลงเตะจริงๆฮะ นอกจากผู้รักษาประตูแล้วเพียงสองคนจากเจลีก เห็นไหมครับว่าภาพฉายนะของ ทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นสโมสรอ่าซึ่งเป็นทีมชั้นนำนะอันดับหนึ่งของ ทวีปเอเชียเนี่ย ที่เขาสู้กับเยอรมันสู้กับฝรั่งเศสอังกฤษได้นะตอนนี้เขาทำยังไง นะครับต่อหน้าต่อตาตามตาเราอยู่แล้วนี่คือการแยกทีมโปรอย่างชัดเจนนะครับออกจากมิติการพัฒนา ผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วว่ามิติการพัฒนาเนี่ย นะครับมันเป็นเรื่องของกระทรวงกีฬาสมาคม นะครับมานมนานครับ กว่าห้าสิบปีตั้งแต่ตั้งสมาคมเรามาเลย นะครับแต่นะครับเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดนีเซียเนี่ยมิสเตอร์เอริกโทเฮียนะของอินโดแล้วก็ท่านสุลต่านนะเจ้าชายแห่งรัฐยะโฮเนี่ย ได้ดึงทีมชาติมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียออกมาเป็นทีมโปรอย่างชัดเจน ด้วยมิติการพัฒนาแบบนี้เขาเรียกว่าการพัฒนาแบบนะครับ professional หรือการแข่งขันกับนานาชาติหรือ international อย่างแท้จริง จุดนี้มันจะทำให้ ทีมชาติดังกล่าวเนี่ยหลุดนะครับหลุดไปสู่ห้วงการแข่งขันกับชาวโลก ซึ่งนะครับทางไทยเราเนี่ย คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องการที่กสทชนะรัฐบาลไทยเนี่ย ประกาศออกมาว่าจะเลิกถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกนะครับ ให้นะครับประชาชนไทยได้ดูปลดออกนะครับ จากเอ่อ must have นะครับก็คือคนไทยต้องได้ดู คงเหลือไว้เฉพาะทัวร์นาเมนต์พวกซีเกมพวกโอลิมปิก ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นนะ นะครับนี่นี่คือนโยบายชัดเจนในการ ทำรงไว้ซึ่งฟุตบอลไทยในกรอบรูปแบบเดิม แต่ทีนี้นะครับเรามี ซี อี โอ อย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่ค่อนข้างจะคิดนอกกรอบพอสมควรเพราะท่านเป็น ซี อี โอ บริษัทใหญ่ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราต้องต้องทำแล้วเพราะว่ายุคนี้มันปี สองพันยี่สิบห้า นะ คิงคัพนี้ยังทันครับ ยังทันทำทำทันทีโดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะเข้าใจหรือเปล่า และเรื่องนี้ไม่ได้กระทบกับไทยลีกเลย ไม่ได้กระทบกับทุกสโมสร แต่ตรงกันข้ามถ้าเรามองอย่างยาวไกลแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไทยลีกหรือสโมสรต่างๆ ได้มีโอกาสขายตัวนักเตะราคาแพงขึ้น และนักเตะไทยได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้านะไปเล่นอยู่ในยุโรปและเจลีกมากขึ้นบั้นปลายจะเป็นแบบนั้น เพราะแรงเหวี่ยงจากทีมโปรของเราเนี่ย มันจะส่งเสริมทุกสิ่งทุกอย่างในวงการฟุตบอลไทยทุกองค์คาพยพครับ เรื่องนี้ นะผมจะพูดไปเรื่อยๆ จนกว่าท่านจะเข้าใจ นะ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นตอนนี้หรืออนาคต สิ่งที่ผมพูดคือเรื่องของมิติอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เราต้องปรับตัวนะในยุค เอ ไอ เนี่ยในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์ก ในยุค global network เนี่ย ถ้าเราไม่ปรับตัวเราจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ฟุตบอลไทยเราเนี่ย นะครับ มันจะหายไปจากกระแส และจะหายไปอย่างสิ้นเชิง เพราะอะไรครับ เพราะลืมตาขึ้นมาปี สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเก้า ปีหน้าเนี่ย ปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าเนี่ย รอดูสิครับ เมื่อมาเลเซียนะ เมื่ออินโดนีเซียและเวียดนามเขาลุกขึ้นได้เนี่ย เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่สามชาตินี่เขาใช้วิธีการโอนตัว แต่เรามีนักเตะนะครับ ชั้นดีนะ ที่อยู่ในยุโรปมากมาย ตามพรบสัญชาติปี สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วว่าบุคคลเหล่านี้คือคนไทย นะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่เราเนี่ย ไม่พูดถึงกันตลอดมานะครับ สิ่งที่ที่เรามองไม่เห็นนี่แหละมันทำให้เราคลาดเคลื่อนนะ เราต้องทำทีมโปรกันไม่ได้ และเราก็ย่ำอยู่กับที่ และสิ่งที่กำลังทำตอนนี้ไม่ใช่ผมไม่สนับสนุนนะ ในมิติการพัฒนาเยาวชนเนี่ย ผมจะพูดอีกแน่นอน นะ ผมจะพูดให้ท่านฟังละเอียดเลยว่าการพัฒนาเยาวชนในมิติมิติของ Japan Way เป็นอย่างไร เพียงแต่ว่านาทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันเป็นเป็นเรื่องความเป็นความตายของวงการฟุตบอลเราที่สุดคือ เราต้องทำทีมโปรเดี๋ยวนี้เลย ถ้าเราอยากจะทันฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ทำในทัวร์นาเมนต์เนี่ยคิงคัพทันที จะเราจะไม่ทิ้ง สี่ แมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งเราเหลือเพียง สี่ แมตช์เนี่ยเราจะไม่ทิ้งเด็ดขาด ถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้นะมันจะไม่ออกได้แค่สอง way คือหนึ่งนะโค้ชอิชิจะทำในรูปแบบเดิมและเรามีโอกาสจะแพ้และตกรอบเอเชีย ข้อที่สองคือเรานะครับยอมผ่อนปรนในการดึงนักเตะอย่างพี่อุ้มนะนักเตะในในระดับ professional เราอย่างพี่อุ้มเนี่ย ดึงนักเตะอย่างพี่ตังนะครับหรือพี่มุ้ยหรือนักเตะคนอื่นๆที่มีความแข็งแกร่งเนี่ย เข้ามาเสริมทีม อาจจะ อยู่ในมิติที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่เราจะเข้ารอบได้สิ่งเหล่านี้เป็นการแก้ไขโดยรูปหน้าปะจมูกไปเท่านั้นเอง ไม่มีเกิดมิติทางด้าน passion หรือทางด้านอุดมคติอะไรเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยที่จะเปลี่ยนแปลงได้เลย เพราะเราเอาข้อที่สอง Japan Way ก็คือมิติการพัฒนามาปนกับข้อที่หนึ่งคือการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ ให้ดีที่สุดให้เหมือนกับทีมชาติญี่ปุ่นให้เหมือนกับทีมชาติอื่นๆที่เขาทำกันนะ นะครับนักเตะใน squad ทีมนะที่เราควรจะเรียกมาทันที นะครับที่ผมเสนอไว้เพียงสิบเก้ารายชื่อแต่มันสามารถเรียกเพิ่มเติมนะครับได้อีก ประมาณ หกถึงเจ็ด คนใน squad ทีม ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก คนในการลุยชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกต่อไปเนี่ยไปถึงฟุตบอลโลกเลย ยิ่งเตรียมการไว้เนิ่นๆตั้งแต่คิงคัพยิ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะยิ่งจะมีทีมชั้นนำจากอาหรับมาเนี่ย มันเป็นประโยชน์อย่างมากที่เราจะต้องเรียกนักเตะ ดังกล่าวนะสิบเก้าคนเนี่ยมาติดทีมและต้องตัดใจในมิติอื่นๆส่วนมิติของ ยู ยี่สิบสาม ถึง ยู สิบเจ็ด เนี่ย นะครับเราจะต้องเอาไว้ที่โหมดการพัฒนาไทยไปอีกฝั่งหนึ่งเลย และเราต้องทำให้เต็มที่เดี๋ยวผมจะพูดแน่ครับท่านไม่ต้องห่วงจะหาว่าช่องภคินชาแนลไม่พัฒนาเยาวชนหรือท่านคิดผิด ท่านคิดผิดแล้ว ผมจะพูดเรื่องการพัฒนาเยาวชนให้ลึกซึ้งนะให้ท่านน้ำตาไหลเลยแต่ขอเวลานิดนึงเพราะตอนนี้เนี่ยความเป็นความตายของวงการฟุตบอลไทยเรามันอยู่ที่ชุดใหญ่เนี่ย ผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้ไปก่อนได้ไหม มิติการพัฒนาและมิติของไทยลีกผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งตอนที่เรารอด รอดจากปากเหวนี้แล้วเนี่ยผมพูดแน่ แต่เราต้องทำให้ยิ่งยวดด้วยในการพัฒนาเยาวชนในข้อสอง ข้อหนึ่ง Japan Way ทำทีมชาติให้ดีที่สุด แยกขาดออกจากข้อสองการพัฒนาเยาวชนและการพัฒนาลีกภายใน ข้อที่สามคือการพัฒนาโค้ชข้อที่สี่คือการประชาสัมพันธ์และสร้างครอบครัวฟุตบอลที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ รายชื่อนักเตะที่จะลุยบอลโลกปี สองพันสามสิบ อายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีนี่คืออายุที่เหมาะสมครับ ความสูงของนักเตะเหล่านี้ตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรซึ่งเป็นความสูงมาตรฐานที่เราสามารถต่อสู้กับชาวโลกและเอเชียได้ ทางด้านอายุและสรีระร่างกายระดับฟุตบอลเกรดสโมสร นะครับและสิ่งเหล่านี้เราสามารถชนกับซาอุชนกับอาหรับได้ทันทีครับทีมนี้ หนึ่งนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับนักเตะมิดฟิลด์นะครับแดนรุก สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน อายุยี่สิบสี่ปีถึงฟุตบอลโลกเขาจะอายุยี่สิบเก้าปีเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับ นะครับนักเตะมิดฟิลด์แดนรุก สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซน ตอนนี้เขาอายุยี่สิบสี่ปีถึงฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเขาจะอายุยี่สิบเก้าปี เจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับ ผู้เล่นตำแหน่งศูนย์หน้าและปีกขวา ตอนนี้เขาอายุยี่สิบสองปีฟุตบอลโลกเขาจะอายุยี่สิบเจ็ดปี โจนาธานเข็มดีกองหลัง นะครับ สองสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบแปด ปี อาเดียนสคอกมากองหลังนะครับปีกขวาจากสโมสรมันโมสวีเดน สโมสรนี้เป็นสโมสรชั้นนำนะ ในลีกของยุโรปเลย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ตอนนี้แอเดียนสคอกมาอายุ ยี่สิบ ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบห้า ปี และไอเดียนสคอกมาคือนักเตะชุด ยู ยี่สิบ ทีมชาติสวีเดนครับอเล็กซานเดอร์ ชิดชัยทองละเอียดนะครับ ฟูลแบ็กสโมสรเวสเตอร์โรส เอส เค สวีเดน สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน นะครับ ตอนนี้อเล็กซานเดอร์ชัดชัยทองละเอียดเนี่ยอายุ สิบแปด ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซินวาแม็กเซสนะครับ ปีกซ้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด wonderkid ของพรีเมียร์ลีกนะ ตอนนี้นะครับเขาอายุ สิบห้า ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบ ปี ซินวาแม็กเซสสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนครับ สิบห้า ปีก็จริงแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนและระดับฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่าเล่นทีมชาติไทยเราได้ทันทีครับ อาชิตพลคีรีรมนะ กองหน้าของสโมสรชวาเบนอัลส์บวกในเยอรมันเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซน ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบแปด ปี อาชิตพลเคยมาร่วมทีมชาติไทยเราแล้วนะแต่ผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ณตอนนี้นะ เขาพัฒนาตัวเองและฝีเท้าเขาร้อนแรงมากในเยอรมัน นะครับ ในตำแหน่งศูนย์หน้าที่เราต้องการ พิรวัตรฟินบราวน์นะครับ หรือน้องฟินนี่นะเซนเตอร์แบ็กนะครับของสโมสรคาสรูสโมสรเก่าแก่ในเยอรมันนะ เขาติดทีมชาติเยอรมันชุดยูสิบแปด ปี พิรวัตรฟินบาวเนี่ยมีรูปร่างสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร ตอนนี้เขาอายุ สิบแปด ปีนะครับ ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบสาม ปี peak พอดีครับ เป็นนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวสูงใหญ่นะ รูปร่างแข็งแรงหุ่นยุโรป เป็นเด็กไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มายืนคู่กับโจนาธานเข็มดีนะครับ หรือคู่กับเอเลียสดอลซึ่งมีอายุมากแล้วเนี่ย นี่ครับคือความหวังของทีมชาติไทยเราโดยแท้จริงเลย ถึงแม้เขาจะติด ยู สิบแปด ของเยอรมันไปแล้ว แต่ถ้าเขา นะครับมาติดชุดใหญ่ของเราครบสามแมตช์เขาจะเป็นทีมชาติไทยเราโดยถาวร สกอตคอนสเตเบิลนะครับ กองกลางตัวรับจากดันดียูไนเต็ดสโมสรชื่อดังในสกอตแลนด์นะครับ เขาติดทีมชาติสกอตแลนด์รุ่น ยู สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ สกอตคอนสเตเบิลเนี่ยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะอายุ สิบแปด ปี ถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เขาจะอายุ ยี่สิบสาม ปี เอราวันกาดิเย่นะครับปีกขวาจากโอลิมปิกลียงทีมอันดับ หก ในลีกเอิงฝรั่งเศส นะครับนักเตะคนนี้เนี่ย นะครับมาเล่นกับ ยู ยี่สิบสาม เราแล้วถึง สอง ปีนะปีนี้กับปีที่แล้วนะไม่รู้จะให้เล่นอีกเท่าไหร่ ไม่รู้จะไปหวังอะไรกับ ทัวร์นาเมนต์ซีเกมนะครับที่ดึงเอราวันลงไป ยู ยี่สิบสาม เนี่ยอย่างน่าเสียดายที่สุด นะครับไปเล่นกับทีมที่เขาไม่สามารถจะเล่นด้วยได้เพราะระดับบอลมันคนละระดับกับยูยี่สิบสามอ่ะ เขาอยู่ในระดับโปรของยุโรปแล้ว และนะครับไปดันคณะคำยกกับชานนท์ธรรมาขึ้นมาชุดใหญ่ดันขึ้นมาทำไมครับ ยูยี่สิบสามพังวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปเรื่องนิชิกยะเนี่ย มันล้มเหลวทุกวันนี้ก็เพราะไปไปทำอะไรที่แย่ๆนะไปดันชานนท์ธรรมากับคณะคำยกขึ้นมาเนี่ย ยูยี่สิบสามขาดวิ่นเลยเด็กสองคนเนี่ยเขาเก่งก็จริงแต่ประสบการณ์นานาชาติเขายังไม่พอครับ ให้เขาขัดเกลาอยู่ในโหมดพัฒนาไปก่อน แล้วดึงทำไมครับในโหมดมืออาชีพอย่างเอราวัณดึงลงไปทำไมครับเสียโอกาสในการติดทีมชาติไทยของเขา นะครับเขาอายุสิบเก้าปีนะเอราวัณเนี่ย ถึงฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเขาอายุยี่สิบสี่ปีพีคไม่พีคก็ดูอายุแล้วกันครับและเอราวัณขึ้นชุดใหญ่ของลียงแน่นอนครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยผมฟันธงเลย นะครับเรามีที่เราเรามีนักเตะระดับเกรดลียงนะเกรดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับได้หลายนะได้หลายเกรดนะระดับท็อป เราไม่รีบทำไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่งั้นเราจะโดนทิ้งไว้ข้างหลังแน่นอนและคนต่อมาครับจูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าตัวเป้าจากแอตเลติโกซาลูเกโนในลีกสามสเปนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซน ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับถึงฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเขาจะอายุยี่สิบหกปี จูดเบลเนี่ยหลายๆคนอาจคิดว่ามายากแต่เชื่อผมเถอะครับถ้าคุณตั้งใจทำจริงอะทีมโปรจูดเบลมาแน่ เพราะจูดเบลโอกาสที่ติดทีมชาติอังกฤษมีน้อยลงแล้วนะเขาคือ wonderkid ของอังกฤษนะครับเขาติดทีมชาติเยาวชนอังกฤษมาหลายรุ่น เมื่อก่อนเขาอยู่ นะครับทอตแนมฮอตสเปอร์ในรุ่น ยู สิบเก้า ปีก็คือดาวยิง ของพรีเมียร์ลีกในรุ่นเยาวชนครับ คนต่อมาก็คือเฟลิกซ์พาชเคครับนักเตะเนี่ยคนนี้นะครับเป็นมิดฟิลด์ ที่เล่นดีเหลือเกินครับ สังกัดสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนอายุยี่สิบเอ็ดปี ถึงฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบเขาจะอายุยี่สิบหกปีครับไม่รู้จะพีคยังไงครับเฟลิกซ์พาชเคเนี่ยคืออายุยี่สิบหกปีในฟุตบอลโลกตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดเนี่ย ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ดึงนักเตะคนนี้เข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ เขายืนแน่นยืนกลางเนี่ยกองกลางเราเนี่ย นักเตะที่ยังไม่ถึงดันออกให้หมดครับเอาพาชเคมายืนตรงนั้นคู่กับ นะครับ เบนเดวิด ให้มายืนประกบกับกันธนวัฒน์ นะครับเฟลิกซ์พาชเคเบนเดวิดกันธนวัฒน์สามคนนี้จะกลายเป็นผู้เล่นนะครับในแดนมิดฟิลด์ของเรา ซึ่งดีที่สุดทำให้นะครับทีมในอาหรับเนี่ยจะต้องสะเทือนแน่นอนครับ ถ้าเราทำนะ คนต่อมาครับแพทริกกุตาฟสันให้โอกาสนะครับเพราะว่าเขาเป็นกองหน้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายของแพทริกกุตาฟสันแล้วเขาผลทำผลงานในระดับนานาชาติใช้ได้ครับ ตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีนะครับฟุตบอลโลกเขาอายุยี่สิบเก้าปี เจ้าฟรองปรเมศอาจวิไลนะศูนย์หน้าจูบิโลอิวาตะเนี่ยพึ่งใบเนี่ยไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ย สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเขาคือ wonderkid ของไทยครับไม่ต่างจากแบงค์สุพนัทเหมือนตา ปรเมศอาจวิไลเนี่ยต้องให้โอกาสเขา นะครับ ตอนนี้เขาอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะอายุสามสิบสองปีในฟุตบอลโลกเนี่ยผมคิดว่าอายุเยอะแล้วเป็นเที่ยวสุดท้ายของปรเมศแล้วนะ นะครับ คนต่อมาครับสำคัญที่สุดเลยนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาโอบีโอเรนเซ่ซึ่งตอนนี้มีข่าวจ่อว่าจะย้ายทีมนะครับอาจจะไปอยู่ กับสกอกมานะครับที่ มันโม่ก็ได้นะเขาสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนนะอายุ ยี่สิบหก ปีตอนนี้ ฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายของนิโก้นะนิโคลัสมิเกลสันเขาจะอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วครับ เขามีความหวังจะไปฟุตบอลโลกนะครับเราจะต้องทำนะเรื่องนี้ดึงนิโคลัสมิเกลสันซึ่งเขามีประสบการณ์มากอยู่แล้วเนี่ยมาร่วมทีมกับเอราวันกาดิเย่จูซุซับเบลพวกนี้ ถ้ารวมกันเมื่อไหร่นะ นะครับปีกขวานะมีเอราวันกาดิเย่ นะครับมีนิโคลัสมิเกลสันตรงกลางมีเฟลิปพาชเค นะครับ มีเบนเดวิดมีกันธนวัฒน์ บริเวณนะครับทางด้านซ้ายนะ นะครับเรามีซินวาแม็กเซส นะครับมี เจ้าเช็ค นะครับ แล้วก็ด้านหลังเรามีโจนาธานเข็มดีนะ ยืนคู่อยู่กับพิรวัตรฟินบาวเนี่ยก็ลองดูสิครับ ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นเถอะ นะครับอาหรับก็อาหรับเถอะครับ คนต่อมาครับสุภโชคสารชาติปีกซ้ายกองกลางตัวรุกนะครับจากคอนซาโดเรซัปโปโรในลีกสอง ผมก็ลุ้นให้เจ้าเช็คเนี่ยได้มีโอกาสไปฟุตบอลโลกนะ ฟุตบอลโลกเขาจะอายุสามสิบสองปีครับ เที่ยวสุดท้ายของเจ้าเช็คจริงๆนะครับเอริกคาวครับ แบ็กซ้าย จาก เอ จี เอฟ อาร์อุส ซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กนะ คนนี้เขารอติดทีมชาติอื่นอยู่นะไม่รู้จะมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ฝีเท้าระดับไหนครับระดับโปรเลยของจริงครับเอริกคาวเนี่ย สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะอายุยี่สิบสามปี ฟุตบอลโลกเขาจะอายุยี่สิบแปดปี ตอนนี้ยังไม่เรียกมาก็ได้ครับเอริกคาวเรียกไปเขาไม่มาหรอกใครๆก็รู้ครับ แต่วันหนึ่งผมเชื่อเอริกคาวจะมา ถ้ามาแล้วตำแหน่งที่มีปัญหานะตำแหน่งของโกอุ้มอ่ะ พี่อุ้มเนี่ยควรจะมาประคองน้องก่อนนะเขาจะเลิกเล่นตอนไหนก็เรื่องของพี่อุ้มเขา แต่เอริกคาวเนี่ยคือตัวตายตัวแทนของโกอุ้มได้ และเขาจะอายุยี่สิบแปดปีในฟุตบอลโลกปีสองพันสามสิบนั่นคือพีคสุดครับ เขาเป็นนักเตะนะครับในระดับคลาสยุโรปของจริงเลยเอริกคาวเนี่ย ที่จะมายืนนะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายของเราได้อย่างสมบูรณ์ นะครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมีเอริกคาวนะตรงกลางมีเบนเดวิด นะครับมีเฟลิกพาชเค และมีกันธนวัฒน์ นะครับเซนเตอร์แบ็กเรามีโจนาธานเข็มดี นะครับยืนคู่กับพิรวัตรฟินบาว วิงแบ็กฝั่งขวาเราคือนิโก้นิโคลัสมิเกลสันปีกขวาเอราวันกาดิเย่ ตรงจุดโฟกัสตรงกลางอะนะครับศูนย์หน้าตัวเป้าของเราเนี่ย นะครับจูดเบล นะครับ จูดเบลยืนตรงนั้นแล้วปีกปีกซ้ายของเราเนี่ยมีซินวาแม็กเซสแล้วก็เจ้าเช็ค นะครับเรามีเจ้าแบงค์ยืนปีกขวานะครับสลับกัน นะครับแบงค์สามารถมาเล่นมิดฟิลด์แดนรุกได้ด้วย เล่นได้หลายตำแหน่งครับแบงค์เนี่ยหรือไปยืนศูนย์หน้าเหมือนจูดเบลก็ได้แต่ตำแหน่งที่เหมาะสมก็คือปีกขวาหรือหน้าตัวรุก แล้วก็มีเอราวัณอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่ง ผมบอกไปเลยครับว่าทีมชาติไทยจะเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุด ในย่านอาเซียน และมีโอกาสจะไปฟุตบอลโลกทันทีครับในปี สองพันสามสิบ แต่เราต้องลงมือทำตอนนี้ ผู้รักษาประตูนะครับ ปฏิวัติคำใหม่นะแล้วก็หลายๆคนอายุมากแล้วครับ ไม่รู้จะเป็นอย่างไรในฟุตบอลโลก เราควรจะดึงสรวัตรโพสมันนะครับผู้รักษาประตูสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนเนี่ยอายุสิบแปดปีตอนนี้นะ ฟุตบอลโลกจะอายุยี่สิบสามปีดึงขึ้นมาทันทีครับ ไม่ต้องไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องทีมเยาวชนเรื่องอะไรทั้งสิ้น สิบเก้าคนที่ผมรายชื่อมาเนี่ยคือสมควรที่จะติดทีมชาติทันทีตอนนี้ เพราะเราเหลือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์อีกเพียงสี่แมตช์ให้น้องๆเขาได้เล่น เพื่อจะปรับตัวเข้าหากันถ้าทำทีมโปรทีมนี้ได้เราได้ไปบอลโลกแน่ครับ ส่วนท่านที่นะครับมีความกระหายอยากฟังเรื่องการพัฒนาเยาวชนรอไปก่อนครับ ผมจะพูดให้ท่านน้ำตาไหลเลยเรื่องการพัฒนาเยาวชนเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ทำทีมโปรนะครับภายในปีนี้นะ หรือภายในคิงคัพเนี่ยโอกาสหายนะวงการฟุตบอลไทยมีแน่ๆ ไม่เชื่อท่านก็รอดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรายังยึดนโยบายในการทำฟุตบอลในลักษณะกึ่งอาชีพหรือสมัครเล่นกันอยู่เนี่ยตามนโยบายของกระทรวงเนี่ยแล้วก็การมุ่งไปสู่ซีเกมอย่างเดียวกันเลยกับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย ซึ่งซีเกมกับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ย นะครับนักเตะอาชีพอย่างโกอุ้มเขาประกาศมาแล้วนะพี่อุ้มประกาศมาแล้วว่าไม่เล่น นะครับเขาเลยจุดนั้นไปนานแล้ว แต่มันกลายเป็นว่านักเตะ นะครับระดับเอเชียอย่างแบงค์โกอุ้มพี่เจ เจ้าเช็ค นิโคลสันโจทานเข็มดีจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ระดับโปรเล่นครับ เพราะเรามาวนเวียนอยู่กับข้อที่สองการพัฒนากันอยู่เนี่ย แล้วยังไปดึงเอราวันเกเรเย่ดึงซินวามาเซสไปเล่นกับทีมเยาวชนเนี่ยมันบ้าที่สุดเลยผมดูแล้วมันแย่ที่สุด ไม่รู้จะคิดยังไงนะผมพูดไม่ออกเลยนะคลิปนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ นะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนที่มาคอมเมนต์บอกว่ามันเหมือนสีซอยควายฟังไม่มีควายหรอกครับมีแต่เพื่อนเราทั้งนั้นมีแต่พี่แต่น้องเราน่าเคารพนะครับยกย่องทั้งนั้นเพียงแต่ว่านะ มันมีเหตุผลในหลายประการนะที่มันยังเป็นอุปสรรคปัญหาอยู่เนี่ย เรามาค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่านะ แนวคิดนี้คือแนวคิดของ Gen Alpha นะกับ Gen Z นะ แนวคิดที่จะเกิดขึ้นในอีกสิบปีข้างหน้าซึ่งมันจะช้าเกินไปแล้วครับเพราะว่าประเทศอื่นเขาเร็วกว่าเรา และเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยเราไม่ทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายสัญชาติแล้วด้วยเราควรจะทำตอนนี้ทันทีครับเพราะว่าสถานการณ์ทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราอยู่ในสภาวะคับขันอย่างยิ่งครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติบางวิธีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร